เขาเลือกเตยคะงเลอกเตยคะ่จันจะเป็นกัซอไ่ดเสีใจเะีเอ่อย้จะไปเมื่จสร้างบบคุตตา้วมันต้องทำเลยล่ะแล้คืะ เร่ง่สนจใส่บบไปนอนเรเราจะไปหนาเราอย่งตานะหยกทำไปต่นะเรื่งนี่สนใจมากๆนะนอนเตาค่ะซาตอเน่หนะหยกถ้าข้ามหยกข้าอลอดสอดเนอข้าอย่าทองเก้าหาเป็นกัดสอดนะหยกทงเก้าหางนี่นะตอตอทอนะไซชซ หยวรอจอช่องในจานะชงชิกเป้าอย่างเกาหลีเนธนะยอนเรืะตือสายไปมั่วเจกับชิมมามาเนอะทาวรอจอนอเทลงมัวจอเชียจอช่องนะยอเจยอลเื่งตือสนใจสายหยวเจกับชิมมาเนอะยวอีเบสเดียยวอีเบสเดีย cái cái thích chứ nhau sao lòng có cái gì ui em trò cái trò phanh sao nhỉ hello từ từ nè

ตันเด็กๆตอนยังยามายังใช้ยังใี้แค่ล ER. ิ้นอะแต่เขาชวอะไรเาอกปเรืแต่รเจอกตัทอเปขาตวน้อยี่ก็ตัยอเปเข้าจตวน้อยชเเีย จะสนนอจะจอเป้โมเตาชว์ดอกอจะช่ยจอดนติน่นอใสตนอหนึ่งกุ้งมอกสีเทียจะจีนอรอกุ้งมอนเตาน้อสนใจใส่โยร้อยยังเตานะสาวตัวแทนดักกูร้อยยังเตายังกับฉันได้เยฉันรักนอฉนรักเอาเนืโซให้แหงเลยนอหน้าโต้เจอสูชักเลย สีนอร้องก็ชัดเลยเทนะ่สีนอนในมุกเกตีรู้หรือซื้อสนใจร้อน,นอตานายจะสุดนะที่จะสุดไหล,หลเร้องกา,า,าเลยนอนซ่นยจะซู้อให้เลยเนาะมอกขบสีนั่นเธอสนใจมาๆนะเจอสีนอเรล่านี้มอขบสีเนะท่า,น,มา,มานะอน,นอา